เพลงนกกรงหัวจุกที่หายากที่สุด 3 อันดับ สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม วันนี้ผมจะมาจัด top 3 อันดับ เพลงนกกรงหัวจุกที่ หายากที่สุดนะครับผมมาลองทายกันดูมาลองฟังกันดูนะครับผมว่า จะมีเพลงอะไรบ้างนะครับผม มันก็มีเสน่ห์ในแต่ละเพลงไม่เหมือนกันนะครับผมในแต่ละเพลงความสามารถของนกนะครับผม บุคลิกของนกแต่ว่าเสียงเพลงนะครับผมมันจะเป็น เอกลักษณ์ตัวหนึ่งนะ ที่ขายตัวมันเองคือขายเสียงของนกกรงหัวจุกนะครับผมมันมีเสน่ห์ไพเราะที่น่าฟังเหมือนเราเช้าๆนะ จิบกาแฟนั่งดูนกร้องนะครับผมก็เราก็มีความสุขเลยนะครับผม อันนี้ก็เลยมาจัด top 3ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะสำหรับเพลงนกกรงหัวจุกที่หายากที่สุดนะสำหรับผมนะครับผมก็ให้3เพลงก็ได้คัดมาให้เพื่อนๆได้ไปหาเก็บได้มีไว้ในครอบครองนะครับผม นกกรงหัวจุกเป็นสัตว์ที่โชว์เสียงได้อย่าง น่าไพเราะแต่ละเพลงที่ปล่อยออกมาก็ไม่เหมือนกันนะแต่ละเพลงแต่ละคำนะครับผม ใครชอบเพลงไหนเป็นขวัญใจเพลงไหน ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะผมจัดมา3เพลงที่ผมคิดว่า หายากสำหรับผมนะครับผม มี3เพลงนี้นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะขอเท้าความสักนิดนะครับผมเพลงนกกรงหัวจุกนะมีหลายเพลงนะครับผม เหมือนที่ชาวบ้านเขาเรียกกันตั้งมาตั้งแต่ช้านานแล้วนะว่านกกรงหัวจุกมีเพลงอะไรบ้างเพลงนี้บ้างเพลงนู้นบ้างเพลงนี้จัดอยู่ในเสียงทองเพลงนี้เอามาเล่นนับดอกอะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนมากนับดอกก็จะเป็นเพลงเบิ้ลนะที่เอามาเล่นแต่ถ้าเสียงทองจะเป็นแม่บทกับลากหวายนะครับผม แล้วก็ลากหวายมันร้องยากใช่ไหมมันร้องหลายพยางค์ร้องวางสวยๆเกณฑ์หนักๆใสๆดีๆก็ จะทำให้เราเหมือนมีทองอยู่ในมือนะครับผมเพลง เสียงทองเห็นไหมเพื่อนๆฟังชื่อดูเสียงทองเหมือนเรามีทองประมาณนั้นเลยนะครับผม แล้วก็มาฟังกันต่อนะ3อันดับที่ผมจัดให้ก็มาฟังกันเลยนะครับผมจัดอันดับที่3ก่อนนะ อันดับที่3เป็นเพลงที่ผมว่า หายาก จัดให้อยู่ในหายากได้เลยในท็อป3ได้เลยสำหรับผมที่ผมว่านะครับผม ก็คือเพลงเขย่าขวดนะครับผม เพลงเขย่าขวดนี้ก็คือมี FC หลายคนบอกว่าพี่เขย่าขวดนี่แหละเพราะที่สุดแล้วผมชอบมาก ผมติดเสน่ห์เพลงเขย่าขวดอันนี้ผมก็เลยจัดไม่มันหายากมันร้องดีนะ แล้วก็เสียงมันน่าฟังนะครับผมจากเพลงเขย่าขวดนะเมื่อก่อนเขาก็หากันเยอะนะครับผมเพลงเขย่าขวดนี่แหละเขาบอกว่าฟังแล้วไพเราะนะไปฟังตามบ้านตามอะไรมีนกที่ร้องเพลง เขย่าขวดนี่เขาก็สบายใจนั่งจิบกาแฟนั่งฟัง ยามเช้าก็สามารถมีความสุขได้นะ ใครมีเพลงเขย่าขวดก็คอมเมนต์เข้ามาข้างใต้หน่อยนะอยากรู้เหมือนกันว่า FC ในช่องเรานะครับผมจะมีกันบ้างไหมหรือว่าใครมีบ้าง เจ้าเพลงเขย่าขวดเนี่ยใครมีบ้าง นกที่ร้อง เอาเขย่าขวดเป็นหลักนะครับผมไม่เอาเพลงรวมนะ อยากฟังเขย่า ขวดมืออาชีพอาจร้องอาชีพ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ว่าพี่ผมมีนะเขย่าขวด ก็ติดอยู่ในเสียงหายากเหมือนกันนะสำหรับผมนะครับผม แล้วมาต่อนะมาต่อใน อันดับอื่นต่ออันดับที่2นะอันดับที่3ก็ให้ไปแล้วนะครับผมก็คือเพลง เขย่าขวด มันเป็นเสน่ห์ของนกกรงหัวจุกอยู่แล้วนะครับผม นกกรงหัวจุกตัวนึงมันร้องได้หลายเพลงแต่ว่าเพลงหลักบางตัวมันจะเลือกกี่เพลงกี่เพลงก็แล้วแต่ตัวนกนะครับผม ที่2กันต่อนะ อันดับที่2นี่ผมยกให้เป็นลากหวายนะครับผมหายากแล้วก็เพลงแล้วก็มีราคานะ ถ้าเพื่อนๆมีนี่คือ สุดยอดนะ ผมถือว่าสุดยอดเลยนะครับผมใครมีเพลงลากหวายนะเพลงลากหวายนี่ เขาหากันเยอะหาเยอะแล้วก็หายากมันร้องคำหลายคำนะครับผมมันจึงทำให้ หายากนะเพลงนี้นะ ด้วยการที่ว่านกจะร้องเพลงนี้ได้นกเพื่อนเพื่อนจะต้อง IQ ดีขนาดไหน เพื่อนๆลองคิดดูนะ นกกรงหัวจุกมันร้องแต่ฟิกไฟลิกนะครับผม3คำนะนี่คือคำ basic แต่ว่าจะร้องลากหวายยาวได้เหมือน นกสำนวนพิเศษขนาดนี้มันจะมีสักกี่ตัวนะครับผม ผมเลยยกไม้เป็นอันดับที่2ที่หายากก็คือเพลงลากหวายนะครับผมยิ่ง ตัวไหนช้าๆชัดๆฟังแล้วเช้าๆจิบกาแฟแล้ว สุดยอด ผมให้เป็น นกกรงหัวจุกที่ร้อง ลากหวายได้เป็นนกแบบพระเอกนกหล่อๆตัวหนึ่งเลยนะ ถ้าเราดูหนังก็คือพระเอกใช่ไหมไอ้นี้นกกรงหัวจุกบทโลของมันก็คือนก เสียงลากหวายนี่แหละครับผม แล้วก็หายากนะครับผม บางตัววางสวยๆฉกอยู่หน้านะครับผม ขึ้นฉกขึ้นจกมันจะออกจกหรือฉกนะครับผมสวยๆเลย แล้วก็หายากนะครับผมมีราคานั่นเองนะครับผมเลยจัดมาให้อยู่ในอันดับ2นั่นก็คือเพลง ลากหวายนะครับผม จริงๆเพลงมีหลายเพลงนะ ยังมีแม่บทยังมีอื่นอันนี้ผมคัดมาให้3อันดับนะครับผมเพลงที่หายากที่สุดสำหรับผมนะ แล้วมาต่อนะอันดับ1 เป็นเพลงที่หายากแล้วก็เพราะนะ เพลงนี้นะครับผม จะหานกกรงหัวจุกที่ร้องเพลงนี้หลักยากนะส่วนมากจะมีตัวร้องหลายเพลงแต่ร้องเพลงนี้อยู่ด้วยประมาณนั้นนะ หายากนะครับเพลง อันดับหนึ่งที่ผมจะให้นะเพื่อนๆจะทายออกกันไหม เป็นเพลงที่ผมชอบเมื่อตอนเด็กๆมากนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าการที่เราจะชอบเพลงนี้มันคือเพลงอะไรประมาณนั้นเราก็ต้องเกะคำจากผู้ใหญ่บ้างถามผู้รู้บ้างอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็ เราต้องรวบรวมข้อมูลนะครับผมเราชอบจุดนี้มันเปรียบเสมือน story ของเรานะครับผมทำให้เรา ชอบในสิ่งสิ่งหนึ่ง โดยที่ว่าหลงไหลเป็น story ที่เขียนเรื่องราวได้เห็นไหม เพื่อนๆเคยเห็นของญี่ปุ่นไหม ที่เขาเอาอาหารมาวางปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปักป้ายปักอะไรแบบนั้นมี story ไม่ว่านะราคาก็แพงด้วยนะ ไม่เหมือนเนื้อย่างบ้านเราตั้งบึ้มบึ้มบึ้ม ไม่มี story อะไร40ญี่ปุ่นปักป้ายปุ๊บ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  วาง3 นิ้ว บ้านเราวางเป็นแผ่นใหญ่เลยนะเนื้อ แต่ว่าราคานะครับผมญี่ปุ่นขายแพงเลยนะ ก็เหมือนกันนะนี่ก็เป็น story ของนกกรงหัวจุกเหมือนกัน เพลงอันดับหนึ่งผมยกให้เพลง เม็ดกุ้ยจีหกนะครับผม เพื่อนๆลองฟังดูมันจะออกแบบเสียงคล้ายๆเลยเม็ดกุ้ยจีหก ประมาณนั้นนะเขาเลยเอามาเปรียบเทียบเสียงมาเป็น เม็ดกุ้ยจีหกเป็นเพลงที่ อันดับหนึ่งที่ผมว่าหายากที่สุดสำหรับผมนะครับผมแล้วก็เอามาฝาก FC ในช่องนะครับผมให้ ไปลองหากันมาได้หรือใครมีก็คอมเมนต์เข้ามาข้างใต้ได้ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อรับชมข้อมูลเกี่ยวกับนกกรงหัวจุกตลอดไปนะครับผมขอบคุณครับ